ครั้งหนึ่งมีราชา ชอบวาจาโกหกคน วันหนึ่งอยากฟังจนใช้เสนาประกาศไป ว่าคนที่พูดเท็จเล่าเรื่องเด็ดถูกฤทัย จะยอมยกกรุงไกรทรัพย์สินมอบให้ครอบครอง ได้ยินคำประกาศประชาราษฎร์ถ้วนทั้งผอง ชายเลี้ยงแกะรีบจองได้ฤกษ์เล่าก่อนทุกคน เขาเล่าว่าพ่อข้ามีคทายาวเหลือล้น ต้อนแกะไม่อลวนโดยมิต้องเขยื้อนกาย คราวถึงยามกลางคืนใช้ไม้ยื่นเขี่ยดาวฉาย ให้รวมกันเรียงรายส่องแส